บัดนี้เป็นวันที่5เป็นมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นการสมมตรอบที่สาหของข้าพเจ้านะให้นองเกียรติกรรมาภรณ์พระธวายเสียงสวดพระรวิพระมุตตะานวพุทธประชามะยชาพระธาประชาชกายาชจากโมบาจารย์นนายพระจิตะข้าพเจ้าต้องมีสติทมีสมาธิจดจ่อนื้พระพนทจ่านนยบสธก็ท่านด้เตมาที่หนึ่งบทกับพัใจทางสมาธิตัวพระกราภตามพระกังาทัีสวัสดิ์าตัว สุปฏิปโนผู้โตสังฆสังโฆสังฆลามิบทที่สองบทุศลพระปฏิปัญญาสังฆสมาสผู้โตสิทธิทางนิพุตโตภวิปทานนิมัยจิติสติอนาสผู้โตสังฆสังฆปุเชมิตรทางธรรมกิตาสตินาบททสิบบทที่สามบทสวดจงเทวดาธรรมตากระดาบิถุกตาจเทวดาสัตตมังโมทิลาตตาจันตุสังโมกตาสกีกามีเจริญเกจเรยิบิปมาเอเจเปตลุมมานาเกเจปุมาจริญตัวเสด็จตุนาคาตันิกีโยตุนาสาธุมิจันตัธรรมะสวรรค์กัลโลยมัตตาธรรมะสวรรค์กัลโลยมัต บทที่สี่บทสวดบูปกานมการนมัสการนมัสสาวะตัวละตัวสมาตพุทธะนมัสสาวะตละตัวสมาตพุทธะนมัสสาวะตละตัวสมาตพุทธสะบททีห้าบทสวดเตสะกุมต์ปาตาพุทธังสนากัจามิธมังสนากัจามิสังสนงกัจามิทวพุทธังสนงกัจามิ ที่ยสอปีติมาอาศันักจามีต่อปีติมาอสสัยนักจามีต่อย่อมีโกตมาอาศัักจามีต่อปีตังาอาศัยนักจามีต่อบีซสมาอาิยนกานะต่อบีังมาอาศยนักามีโมจิโฮโอบุสักติเมลียกกระะต้นทิีอะไรยังพุทธมสันนัมังอินตอรสัตธะชิรสติมีอุจาระทาติมีไนั่ยังธรรมบรมสันนัมนังอินเตอราสัจธรรมวชิระโสติุานะนาตะมีอะไรยังสังคุมมีสันนัมังอินเตตั์สัจธรรทวชิระโสติมีอุจจาวะสัพเม แตพูตางเอดันโยยาจะจะโยก,กับนีต่ตังสมุญญยงปัจจบัยถาปฏิเตอีตังที่จะทีจะมาพระเวนสีรวกับปัญจิตปาตังคิมพีวันยินยังังอิตสัดสามพูยาทีจะเตจเลกงงอกิจิตตดสัิสังกิจิทตังหารูปตาจิตตัม เชวหาสุปตปิสัมมาหาสุภุธานังพินยาตมุตตังสมุตตังทุกขาปภูติสัตตังคตาปัตละมาพุทธเจเนยังที่ปกินติสัตตังสมากิติชิโลกามาญาสีหัสัมมาสีลังโมกนจะมาเนยิตรนางคิดตหาตัมะาภาสิติที่บางคณะสุนีรัตน้สมาภูจีน่าปัจจพาสมาปตาสุภปนานิสกตังสมภามาจะกัตตสาจากบุญเยนัสตะสุขีปันตุเมติชัดแต่ภาษาสวัสดิ์วันตุเยจะทำมีท่านีิทังสห่โหปทาสตุ โลกัมัสสีลาสัมพุโนโสวั Fran, arrested, ites, 小 riel, 小ิณัตูโสกัปตัญญาอิทตัมหอตุสัมวัตถุเยปริจตุโสสกกาโูบทที่แปดในมัตรการสิทธิคานาโยจากุมาหโภพานิปฏิโตสโสตพุโตจักมาวิโตสมมาราวาสายาญาโตกาเคมังคิต่เนยังจะพุดตาลังสิตโตกัมมายานิสัตุธาน้ำวิญญาณนางเตชะญาชาติมุงมุสัมมาตรายุปัสสมิโตสัมมา สันติเกันตศมคขลังที่โกสัมุตตาชิติสวาสังกิโรตมังสังพิหานามานิพัลังตุตสาปทานังติชตาจิตตหงโหตุสัมปตระยุยยศสมีตุสัมมาสุขะนะโหตุสัมปติโพติชัาสติโกจะจะ สวัสดีทุกท่านท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผู้ชมท่านผมท่านผู้ท่านผู้ชมท่านผูชมทนผู้ชมท่านผมท่านผู้ชมท่านผู้าโผู้ชมท่านมท่านผู้านผู้ท่นผมท่านผูานผูมท่านผู้ชมท่านผู้ชมานผู้ชมท่านผู้ชมท่านผชมานมานผนผู้ชมท่าชมท่นผู้มท่านผู้ชมานานผู้นผมท่าานผูานผู้ชนผมท่าานผู้ชมท่านผู้ชมานผมท่าานผู้ชมท่นผู้ชมท่าานผนผมท่านผู้ชมท่นผู้ชมา บอที่สิบอสวมหาสมัยสุดยมีสางอิกคสมัยยังว่กวบสังเกสุกปิละวว่ามาสิมาลมาตา พิกสติมัสตะสปเหิวานันตีทติกาธีเทวตาเยุินสนินรโมติปังกตังกัาพูสงกัจะอตาโคจจตนสุกาทวานังกตงสกรสกจสกปิระวัตถุมาณทมาตาพิกฎสติมัสตตรสปหวานตีทติกาธีเทวตาเยืุินสนินราโมติปังกาตังกาัาพูสงกัจจะนมยังปีเยบมิตรวาธิตรปกิตรวาฏิโปฏิเกภาษาญามาติตาโคตาเทวตาสสยชสปิมานิสมาปุิสธตมิตวาภาษาเลยสิปาหังธรรมปิตจ เทวตาภักันตังสันติเกีมังพาติเยมาตมัติโคตาเทวตาภักดีตัวสันติเกีมังพาติมาสมัยวัู่บนถนนเทวกัญญาสมาตายิตมาตมะทักิตายะปาสันติเตตโคภลาภักดีตัวสันติเกีมังพาติตักะพิโกเยมัตัสมัตสุสุจิลักตีลานี้ททันติวิตติตาติเตโคภลาเทวตาปันติเกีมังพาติเทว่าสีลังเชกว่าอุจจะมีสวาติชนะสุสมลาสุสูนักติตะโคกะปะลาเทวตาภักดีตัวสันติเกีมังพาติเกคิดเด็กุตังคตาเจนะ มิตรสันติไปจะพูดมีมหาปุถุสังเทวเทวจะผู้ดีสันติเี่ยแต่โคเปก็ว่าพี่โกวิติเย่พุยเย่หน้าพี่โกเวศิกาตุจตาเนปตะมโหติพังกตะตัตตงายาพี่โกสังกตเจจาย่ปีเตพี่โกเวตีลาตาตัวสามารถสมบูรณ์อัมบิโอตานาตีมาเยาวชนเนปตะมโหติในสุขเสยตาปีมาเตพิโกเวสันติเตีลาตาตัวสามารถสมติสมบิโอตาาตีมาเยาวชนเนปตะเป็นสันติสยมาังตยิ่งามีเทวิกนิมธรรมะนิจิตธรมีเทนธมะนิจตธรรมะพิโกเวธรมะนิจจตังกลาสั ของวิสีติภิกขุประจัตโสสงฆ์พระทวายมัตตบจักสีนุกรรนสามิยาคุมาลสิทายาคุมาพรตังสาพระธานีปฐมาลาโนสัมโนสัจจดวิปัสสภิญโจตเวยตวากมีตตตัสัสสาาเวย เดวชนะแต่พ <ider> <os> ีก <spooky surprises> <mu ettes> ูจะทำงาลุ้สุวาพุทธศาสนาในปัจจุบันจะมาสัตว์กัอีกศาสนามาสัตตรนั้ป็กิจการจะพุทธเจ้าสังฆ์งคอย่กูมาตัตัวมาต่ยสิบสายสกลเลยเตจาวงงานพีตนาเจ้ชนะแต่พี่กูจะกินทำเองคิอาบน้ำผสมจากการเกษตรมาจต้องอธิมตัยี่มตัวนมตัสตินโนมัธมนารพี่กมพิการสวิตติมณังหาศสนาอย่าาษาเจ้ากตวันนี้นที่มันโตขึมตน้ันโตสตินโนมัมนารพี่กมพิการสวิตติมณังสารศานจ้การแต่วันนี้น ยั้ไงเรามานะคุณชมุกวคนางสมิติ็มวันนี้เจตีศาสคาจ้าาแตวันนี้นมาตัวช้ต็มมตัวนวันตัวุดินโพราพิกโมพิกาสมิติมัน ดวมิตาพจัตายกะตะวันที่นิมันโตมันโตนวันโตสัจินนท์บัณฑาาภมุกภิกะเสวะนังพิตรมันัุ่ตัดยักษ์กิโกมุกโนังิโยาระคุตเจ้าการตาปุริสตที่โกมุกะปะลายเจ้ากันิ่งโศกาสัิตรมันน่กมุกมัางกันลาโลตสปาติถ้าันังอธิปติมาลาจสัิโสปุตะปิตาสาบะโมจะมาพลายที่มันโตที่เดียวมันโ ปฏิมาที่งันปรุกขโคปัสสตติทะตังติที่ปฏิมาลชาสัจจิโปจปิตสาวมะมะผาโมทมาปไลาทิมตัวทิมตันัมตัวสัิโนวัานาภิกขโมภิกาสัมวิติงวนิจิตังกัาโลตปะติจังกันที่ปฏิมาลชาสัิโปจปิสตาบะาโทมาปไลาทิมตัวิมตัวันวัโตสัิโนัานาภิกขโมภิกาสัมวิติงนนปุจิมันทะสิสัตัตโตตะกเกนวิโอาปเเมพิรกโคปุตโตตางมันาิรุก เป็นโทจารจาสมาธิ <im sharing> ่จตโทจารมันที่มันตจาบัญจติมาแต่มันตะท่จะรันตะโพนตะลยละจะโพอาคมันจะสิโพธิม่ไม่ร้จารสัจจเจเจจารคันยะทำมิมาพันาทพ่โกพการสามปีไม่นงอาภูนาราคาลชีสมาธะปานละพิจอาคุปิบายาคัจะพิละจะมาอาคุเวสัตโตมิลมโนมาโคตุกะไมเต็มว่งเลยขัลาทัสลันติติทีปราบาคุวิจขัวไม่หายมันตาสิปนุจะมังนามังจตานมาสิโพโตจะภูโตอุบันจาอุปยันตาน ชิวหาที่ลัเตีสมมติตังสิตาเปนโนสติเตที่มันโสตนโนก็ลกจะมีวาสุตตะาไมมุจิติพันนาโมุติจิติสัพพมปลริปุตตานังสัพพีนามามะโควนิสเสนังปัตาังกัมมงสมโมทันเตปิี่นัมปติเะนังอภูเจเทวาปัจมิเตีวะ่าตังกัมมงวันนั้นเม่าทิตวันสโมตัตนาไมตาขึนนาอภูเทวาสติโนทัเจี๊ยไปยาสัพพีตะวันยิมดีอุ่นอิทธิมันโตมนนมทต มาภูและขีตวานขีตวาตาภูเทว่นตการวัลังสีภูสมบัติเทวทัทูตสตรีสกยาทัพพีตะวันนิโนอิที่มันโตชิติมันตนั่นมันโตสติโนบัตมนาพิกุมุขการสัวิติมอาคูาปูเทวันจะมขตันจะลงาแมนสุวรสัตาเีจักลังขันโมสุภัอาภูบริมานัตสัตตุทินสีสนัดรียตตยนัตวันนิโนอทธิมันโติติมันโตนัมันโตสติโนบัตมนาพิกุมุขการสวิติมมานามาสมาณามนุสสุาทิก จมกิี o, you know, ่ต <t> ินปาคาเทวาจสตินโสจตกสเนวาินิมโตยมโตนัมโตสินโมาทำนาทิโกงิกาสวติวนังสุกากลูมาคูเวสาปมาคาปาโมคาคูจตสมเยอัคตพิเชตสติโนตอปสสโนสิจาวสตินเจสติเีโนอิเจมัโตจิติมัโตนัมันโตติโมทนาิกาสนติวนังคมนะชตาสสาจะิตาเาสุมาสวา ที่มาติเนอาคูอาคูเปรมิจิตาสกญาติสปีนัทตะวันที่โนที่มตัวที่เตมมาโดน้ำมาโดยสติโนมาธรรมะพิฆมภพของศาสนสมติวณังสติจิตวันนี้กญาติสปีตวันนี้โนนิมากกีการจงเยจันเยจันธรมะคีรางวัละมีสว่างนี้การสติสังสารมาโดยที่มาธมโมสิโสภกัสสาสติวณังสปามาโดยกันังมาที่ติดจิปัมันโดที่มากระจุยสติสุริยอาคูเปรมิจิตโนเกจธรรมตาขังที่มาที่ตัวใจสัตว์ปางพิฆิติจิเวสอมเกจมหาเสน่ห์พิฆมิปัญญาสมาธิอย่างการดิจิตว กตนัเป็นสิิทปาาสวระวังมมโกจันจิตวิโตาโสสติักรตตังกสังวิญญาตะกุมาตะโตมาตะอิสตาคกตเตจวะกัญญาิจนาเตวิเนขบวติภัยพะมกะลุงสุวะพุทตัสงิหะปะมนิชังะปิชงสวิสังฆมาปยาติยศจิโนสมุตติสัพพุตเติสัพกเชนสุตติปติสิบสวดมังคลาสุตังเอสววนาจันานังพิจานจเ ยานิวายตังขลมุตังพิโตตเสวนาจัตุภูเบปกตตตาตตาอตังปจิเอตังขลมุตมังปังโหสันจัปลิปปะตาวินโยปะจุเกสิตุปะจิตาจวาจาเอตังขลมุตมังมาตาปิโตตัมันทถาปุรณะทศสังกโลอุตตสาคตมัทะอตังขลมุตังารินันิธรรมจริยาธรรมละตโหอภิเตมาิตังลมุตังปฏิทิวิตปาปาธรรมปาสมาโโตมัจธรรมะเมตตัมังลมุตังาจยสวาจัจัติกตยุญญาตากลีธรรมะนที tam kalamu tamang, kanti kat swat jasta manya na pih sang katema jatamati tam kalamu tamang po japama jaliya jani sut nadang sipa jat jati tam kalamu tamang po tsa, lojat pi cha yang su katanti e tang kat sang e tam tamang e ta si katama sampire palamasi kita sambat, setingkan jen tu te sang kalamu मतिते प्रांग बस वले तना पले जांगे जेवे तम हवा सके सुवा अतना मपने तांग ना मतिते खादा दिना इता पेपो तेना पिता इते जो सतिना सुवा तिया तो खजांग इदा ना गे तम पमन नि तंग खता का जबो ते बना दि तो ते तम जो मतिते ते थमे मति पनि ते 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 सुवा ति हो तो नंबर थे तो पवी जो चिंग समान जिता नि क्रम हम समान जिता पजी चले दे तमे रतना पजी तांग इता ᱛᱚ ᱛᱤᱣᱟ ᱥᱚᱣᱟ ᱛᱤᱭᱟᱱ ᱛᱚ ᱡᱮ

ธรรมะบทศสตรสวัสดิ์ตาเฉวัฏิตาเสยยาจายจังยานตาปัจจายตันตะสับปังสานิจังสัตยจารินโอเทวะขันธนโทนมากโลสพะมัจนาจิตังปริกรณาตถาสุปัสสะชนะตุปฏิสติปุสสกเกศปันฐะโสภมิสสะปัญตังเตนะภาวะตะชนาปฏิสุตตาละหันเตนะสังพุเตนะอิตมีอมาเวนามาลปมามาอิทิกตาปฏิตาสัมปทานั้ปัตตะมัมีนาขะมาอากราปริมาเกนะาทิกรมาอนิตามาสพันตะละมาส คนละยุทธกตุมเหธันตวตาเชนะอิทธามีกสลายอิทธามาอิทธามาอิธิ์กัสันติตาอิทธามีมัจิตตะตาตกาวะสวัสตจิตตุ้มเฮมาบัตตยาณตุมเหอชิวะเนยยะถาอิทธามธสมมากุศลายอิทธามีนัชินาอิทธามีปัญชิตาอิทธามีสมันตาที่มาให้สุกาวะสวัสดติอตุ้มเฮอสัมมัปัญิตาวิหงยยะถาติวัชิมะบุษฎโพนเนยยะสูรันติปุติยวัชิวะหาปะมาโยสชะลูปัชะติติตนะจันติตานาเอตังนะปนะ Mipa pekoma nou punyari kila sukawata upanani yasi apamayang suwasan iti ni wadayi tang panama pekoma sang kemitya sang kemitya yotak yotak kalinya samu wajau jati yotak yotak beso tang sukawanti samat hiwa kata lou punyang tamo tanga timanika samu koso wawasan ati tika sang sujitikat. ticha thamajari sapesi sangkala nijaja yamadijaja swatadhi nipin tatukia mangkusiko sutiyasa kala tuka yatha banya swatadhi niko tuke mangkutiya samat yanta sapa swat banya swatadhi nipin tatukia kamangko suwiyaya bersih 16 bersaudara angkara sadu angkara katami tuka di anhu tatika itenyan meterawan khas ayapan parakang pangungesa lanang yatibani tanah มาล ja ุเกยตานีมุสนาเยตัมมธิตานตังสลมาเเนังนัสมัตินังเเตัมมะพมัสสะกะระทุขะปมุติติยาจัทุกขังปมัสังกะนังตูหานิจาสมัติปะยาจัดติทุกขรั้งมุตาสมวตติเตัมังทิลาทุกขรังปมังคาณยตังคันมังสะมุตตังมังเยตัมมหาสปีทุกครั้งปมุติติบทที่สิบทสวดพระเทกราตตาตา อติคณาคณาเมยำปฏิตังเคีนะคตังบุคคลไม่ควรทำหนึ่งสิ่งในโลกนะไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยานะปฏิตังตังอัตบัญจะนะคตังสิ่งใดลงไปแล้วสินะก็เป็นลบไปแล้วสิ่งใดที่ยังไม่ถึงก็เป็นยังไม่ถึงปัจจุบันโยจ,จตมัมโมจตัมมันพระเตชิปสัติอสังกสุปุงปันตาวิธามะ นรูหาเยก็บุกคนใดเห็นแจ้งตามปฏิบัไม่เงียไม่ขอแก้ในธรรมะได้บุกคลนั้นู้จเดินทางมาดังนั้นผุกงเตือนเชวะเจมันบังโกปวามนังสเวพนางความเพียรเสในวันนี้และใคเลาจะรู้คำามในวันพุ่งมาะนานนวหิจันต์ติมหาเนมัตุมาพงอเพียงรรมัจจราผู้มีเนาใหญย้ย่อมไม่มีแก่อันหายวังม่หาตาอัลฮามตามที่ตังเตพวิสัมติติสันตุอาเขียนโมติเทพะโมนีผู้สงบื่งบุกคนปกติโยงมีมีความ โมที่สิบแปดทวดพินหาปัญวีแลปาสาแปรนาจำมหิฉนนงติโตเรามีความเกี่เป็นธรรมบรรจัลละพุ่งก็เกไม่ได้สับพยายามโมหิพยนยานัตติโตเรามีความเกเป็นธรรมรจัพงก็เ่ไไม่ได้มาอรมหิมนัติโตเรามีความตาเป็นธรรมบารจัลละพงก็ตาไปไม่ได้ะเปีนเปบหินามาปหินามาฟบูวินาพาเราจะรเว้นไปต่างๆเพื่อว่าจะต้องพระพาก์ของเราเขาจะเรื่ใจ ทั้งหลายทั้งปวงกรรมสังคมีกรรมตยกรรมะเนีกรรมปทุกรรมะปฏิเโนรามีกรรมของตัวมีกรรมเปยผลมีกรรมเริมกรรมป็นปุตตมีกรรมนที่พิ่งอาศัยการกรรมกฤติสามียานกัดวารากัดกงว่สาทยโยภวิสามีเราจะทำกรรมอันดไว้เป็นมเดหรือเป็นแบบเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสไปวังเิมิหอภิังปัจะจปจวกิจตัปังราลายคนพิจารณอยู่อนี้ทุกทุกวันเทิญ บทที่19บทสวดเทวตาชโยนาคาถาทุกข์ปตญญาเจนีทุกข์กัปัญญาปตญญาโซกับปัญญาเจนิสุปัญญาของวิบสารนิโนเอวตาจามิสัมมาทังบุญญละสมมาทังสรรพีเทวมุตตุสัมปชิติยาตานต์สุสัตยาสีนังละข้าตุสัพพาณันย์เถตุสัมขันธ์เถรเทวคตาสรรพีุตรังเวลปตาปัญญาการจายังพลังองานตานันติจีนะรังธรรตานวิสัมปสูบทที่20บทสวดเทวติตาสคาถา ธรรมยังปฏิตารคตทายโยคะนามสิยาธนทีวัสนิติวิตาสินิทุเยโพคาติงตหิงตาละมันตุปัปิตาโสทิงกตันดุปัสมเนทะเลเจราชมัจสมาจัตพิฆวะสมัสตามาปฏิปัสกาคามาชิตามาอิสลาปิสาจูเกิดปัญตาปันตุชลาปีเยติสัมมาวัตสีสังชาตาปตะกายมิธธรรมะผริกาเตสาเปตุกังเกลอนตุสังกัญญาธาตังจะสัตตังธรรมังมัทิตาบุคลาสันตุสัมภคิจิตายะจัก อมเมลนรักขันติสันมโมสัมเพมัจาริโนวัติงปรมายะอิธทเมปเวทิเตบทียี่สิบเอ็ดบทสวดสัรปฏิตานะคาถาเพิ่มทำมยังปฏิตายขณาทายโยขณะวสีบุญยสิทธานีกัตสายานัตตะกัตมาไม่เขาชัดตั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณก็มีผู้ในสมบุญที่กัาภีร์เจ้าได้ทำแบบนี้จีถอนจักพาริโนตุสันตนามาปรมายะแห่งบุญที่ไรอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณน้ำวัตตาไม่หังมาตาปิตาโยคือจนอะไร เป็นที่รักผู้มีควมมีมรนานและบิดังครับพระเจ้าเป็นต้นที่คือออเมริกาทิติกาวาจ่ากัตเยมัตละตาเวลีนโนที่ข้าพเจ้าะเห็นหรือไม่ด้เห็นสัตว์ทั้งหลา่ที่เกวียนกลางสันเดอรสันิกีโรกัสม,มิงเตกุมมาจต่ตโยนิกามเรมีเวียนกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสาเกิดในกรมเสปัจเเวกตววาาัตววราสติสังกาวาพระเวมีขนาละขันหนึ่งและขันี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยาตังเยปฏิตาคณะมสัตรีการให้สุขบนางพระเจ้าแล้วอัตมุ สังนิบีทะยงก็สดทอตตนายนั้นจังหวัดโมทะนาญเองเถิดก็สดระดาย่อมไม่ทราบกันได้สมควรนักข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงเจี่ยงกับสัตว์เหล่านั้นมายาที่นานนบุญญาณังนโมทั้งเหตุนาเพราะว่าความเพราะเหตุเกิดนโมทานบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วสัพเพสัตตานขอนตุตเวิลาสุขวิชิโนัวก็สดทั้งปวงจึงอยามีเวียนเป็นสุภสมเดเถิดเขมะปัญจปักปูโผโ่นัตตูจีสารถสังข้าตังสุภาได้จึงถึงทางการเสียมเถิดของความเมงตาของสัตว์เหล่านั้นจ ด้วอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพเป็นความเป็นเลื่อนเช่นทรงแห่งการบูชาพระนะจายไ <ITA> ้ด้กับสายาสมดราจุวัตรปิกาพากานหลนี้พความสุขวัดีจงเกิดเมฆข้าพเจ้าขอให้คนจากทกข์ไปทั้นร้ข้จัพรจะทั้งานโกและทางรรมขอเททวลาทั้งหลายปวดอนุโมทนาในการสายามและทรมาหลานี้มื่อธโมปวดทั้งหให้แก่ข้าพระเจา่ว่าถงมงคลพระกี่รติพระาหน้โันนี้มีบนนี้ที่งเกิดจาสังหารวมวันตะวันที่มีที่านตลอดจนถึงมงคลทั้งหลายที่ทำาึงตั ขอลงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทิน <c oughs> <c oughs>